อายุ สิบเจ็ด ลงทุนอะไรดี ลงทุนในความรู้นะครับคำถามนี้เป็นคำถามที่ไม่ดี มีพี่ๆที่อายุเยอะกว่าหนู ทุกวันนี้ยังถามคำถามนี้อยู่เลย เพราะฉะนั้นนะครับลุงก็บอกตรงๆแล้วกันนะฮะ ลุงแนะนำอย่างนี้ เราศึกษาเรื่องการเงินตั้งแต่อายุตอนนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับลองตั้งคำถามว่าเราสนใจการลงทุนอะไร ลองไปมองมองดูนะครับ เริ่มต้นมาจากเงินฝากไปที่สลากออมสิน สลากธกสอะไรต่างๆพวกนี้นะ จากนั้นอาจจะไปที่กองทุนรวมนะฮะสิบเจ็ดยังลงทุนไม่ได้ แต่เปิดบัญชีในนามคุณพ่อคุณแม่ได้ แล้วหาความรู้หาหนังสืออ่าน เปิด YouTube นะอย่าไปดูไอ้ YouTube ขี้โม้ ลงทุนไม่เคยเจ๊งนะครับ อันนั้นอย่าไปเชื่อมันนะครับอ่าลงไปดูคนที่เขาสอนให้ความรู้จริงๆจังๆนะครับ แล้วเราก็ศึกษาหาความรู้นะครับ ลงทุนอะไรดี ลงทุนในความรู้เป็นอันดับแรก แล้วพอลงทุนความรู้แล้วลงทุนอะไรดี ลงทุนในสิ่งที่เรารู้ เรารู้จักอะไร เราลงทุนอันนั้น อย่าลงทุนในสิ่งที่เราไม่รู้จักและไม่เข้าใจ เพราะอันนั้นคือวิธีวิบัติที่ดีที่สุดนะครับ โอเค
ใครมีคำถามครับนะฮะส่งเข้ามาที่นี่ฮะ talk at moneycoach dot co dot th โค้ชหนุ่มแล้วก็ทีมงานจะพยายามตอบให้เร็วที่สุดนะฮะอ่าแล้วก็กรณีของการติดต่องานนะครับ อยากจะมาประชาสัมพันธ์นะฮะมาบอกเล่าผลิตภัณฑ์ของคุณนะฮะผ่านช่องทางนี้นะครับ ก็ติดต่อนะฮะบริษัท ที เอ็ม ซี Live ของผมได้นะครับ ทาง Facebook YouTube เนี่ยก็จะได้ลงนะครับ ติดต่อคุณเบียร์ ศูนย์ หก สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า นะจ๊ะ